ประเด็นเมื่อวานนี้พี่ตุ้มสรกลได้ถามไทยน้ำตรีในไทยรัฐฟอรัมซึ่งเชิญบุคคลสำคัญในแวดวงต่างๆเป็นก็เรียกว่าเป็นทอล์กอ่ะน้องไหล
ค่ะ
ไปหลายท่านเลยผมก็เห็นอยู่นะ
อืม
นั่งกับคุณสราวุธวัชรพลนี่ก็นั่งอยู่รู้สึกจะเป็นคุณถาปนะเท่าที่เห็นแล้วก็หลายๆท่าน
ใช่มี
อ่า
มี ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไปกัน
บางช่วงบางตอนพี่ตุ้มถามเรื่องไหว้สวยนะ
ท่านเลย อา ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ต้องยอมรับใครก็ปฏิเสธไม่ได้ลองดูเถอะขนาดนายกลงรถที่ไหนลงมาถึงไหว้เนี่ยท่านนายกไหว้สวยจริงๆใช่ไหมน้องใบ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปฟังเสียงอะไรเนี่ยดูนะเดี๋ยวดูนะ
ประชุมชั่วโมงเดียวอะ
นี่เห็นไหมอ่ะไปฟังเสียงเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง
คือคุณเศรษฐาเป็นคนไหว้สวยมาก และเป็นคนที่ผมผมผมเชื่อว่าใครเห็นคุณเศรษฐาไหว้รู้สึกว่าคุณเศรษฐาตั้งใจไหว้เพราะการไหว้ของคนบางคนคือการทักทายเฉยๆแต่คุณเศรษฐาตั้งใจไหว้มาก
ครับ
ทำทำไม
คุณแม่สอนไว้ครับเพราะฉะนั้นนะครับ
อืมคุณแม่สอนว่าไงฮะ
การไหว้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เวลาเราไปเจอคนแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่เป็น first impression ที่จะเกิดขึ้นนะครับกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเริ่มต้นที่ดีนะครับมีการทักทายที่เหมาะสมเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่เราจะให้เกียรติให้ความเคารพซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเป็นชาวบ้านก็ตามทีเราต้องให้ความเสมอภาคเท่าเทียมตรงนี้แววแววตาก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สามารถทำได้นะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นครับครับ
นี่ฮะเออขณะที่ท่านผู้ชมครับเอ๊ะทีมงานติดต่อท่านชัชชาติสักนิดหนึ่งสิได้ไหมท่านพอมีเวลาไหมคือท่านชัชชาติตามยากเพราะท่านไม่ค่อยอยู่กับที่วาร์ปเก่งเหลือเกินไปโน่นมานี่ไปทำงานนะ
ค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรกันหรอกอยากจะได้ถามไอ้มินิบอร์ดที่ว่านี้เนี่ย
อา หกถึงเจ็ด คน คณะทำงานเล็กๆค่ะ
อ่า อันนั้นว่ากันไปยังมีอีกเก็บตกใช้ครบถ้วนกระบวนความท่านผู้ชมไม่ได้เปิดรายการทีแรกผมนึกว่าเป็นภาพจากไลฟ์ต้องขออนุญาตทางไทยรัฐเขาแต่ยังไม่ได้ขอจริงๆทีมงานก็เข้าไปถ่ายก็เลยเพิ่มมาเปิดตอนคุยนอกจออยากให้ฟังคุณสรกลถามถึงเออท่านจะอยู่สี่ปีหกปีแปดปีก็ตามทีเนี่ยเอออยากจะให้คนประชาชนเขียนเรื่องราวของเศรษฐาทวีสินยังไงอันนี้จะเป็นคำถามเชิงอะไรสักนิดหนึ่งอ่ะฟังดู
ไลฟ์ของไทยรัฐ ค่ะ
เจอเก้นคล็อปตอนที่เขารับตำแหน่งเขาเคยพูดอันหนึ่งบอกว่าไม่ว่าหงแดงยิ่งใหญ่อย่างไรเนี่ยผมอยากจะเขียนเรื่องราวของเราเองและอยากจะเขียนประวัติศาสตร์ของเราเองคุณเศรษฐาเพิ่งมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับอยากจะเขียนเรื่องราวของตัวเองอย่างไรและอยากให้วันที่ลงจากตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นสองปีสี่ปีหกปีแปดปีอะไรก็ตามทีเนี่ยอยากให้คนจดจำคุณเศรษฐาว่ายังไงครับ
ผมผมไม่อยากเขียนเรื่องราวของตัวเอง ผมอยากให้คน คนอื่นอยากให้ประชาชนเป็นคนเขียนเรื่องราวของผม นะครับ อยากผมผมอยากให้ประชาชนเขียนว่า ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างไร นะครับความแตกแยกของสังคมไม่ว่าทางด้านความต่างวัย หรือว่าความต่างต่างความคิด เราสามารถอยู่กันได้โดยการไม่มีการ ด้อยค่าพูดจาด้อยค่าซึ่งกันและกันโดยใช้วาทกรรมที่หยาบคาย นะครับที่เราจะสามารถมานั่งอยู่บน เวทีอย่างนี้ได้แล้วพูดจากันได้ด้วยสายตาที่ไม่มีการเยาะเย้ยถักถังเมื่อ ผมพูดแล้วผมรู้ว่าผมถูก หรือว่าอาจจะโดนใจประชาชนมากกว่า แล้วก็มองกันด้วยสายตาที่ถากถางและดูถูก แล้วก็ยิ่งสร้างความเกลียดชังยิ่งยิ่งสร้างความแตกแยกมากขึ้นไปอีก นะครับตรงนี้เป็นเรื่องอะไรที่ผมที่ผมอยากให้สังคมดีขึ้นเมื่อจะหมดเทอมของผมเองนะครับแล้วก็อยากให้ อยากให้มีการดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญที่สุดนะครับ
คุณเศรษฐาเนี่ย ก็มีความรู้สึกพอสมควรเรื่องด้อยค่า
ค่ะ
ตอนที่ชี้แจงเรื่องแถลงนโยบาย
ในสภาค่ะ
ตอนนั้นดูเหมือนสมาชิกฝ่ายค้านก้าวไกลเข้าอภิปรายเรื่องคุณสุทิน ลักษณะเป็น messenger
ค่ะ
เป็นโฆษกกองทัพมากกว่าจะเป็นรัฐมนตรีไหม คุณเศรษฐาผมก็จำได้ลุกขึ้นมาบอกค่อนข้างจะดูเดือด
อืม
ดูเดือดนิ่มๆนะ
ค่ะ
แต่ทำมองว่าเออสังคมนี่เป็นปัญหาอย่างรากลึกแล้วเนี่ย
ปัญหาเรื่องการด้อยค่ามันเป็นปัญหาที่หยั่งรากลึกในสังคมไทยท่านก็บอกจริงๆคุยกันได้พูดกันได้
อ๋อ อ้าว
ค่ะ
ท่านนายกอาจจะไม่รู้ว่าสังคมมันได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จริงๆอันนี้ต้องยอมรับ มันมีความเห็นแตกต่างขัดแย้ง แล้วมันลงลึกแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดกติกาหรอกถ้าถามผมนะ มันก็ว่ากันไปใครจะมีมุมมองทางไหนแต่เอาเป็นว่านายกเมื่อวานนี้ก็ย้ำตรงนี้
ใช่ค่ะ บอกไม่ได้อยากจะเขียนเรื่องราวของตัวเอง แต่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเขียนเรื่องราวของผม
อืม
อยากให้ประชาชนเห็นว่าชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างไร
อืม
ความแตกแยกของสังคมทั้งความต่างวัยต่างความคิด เราสามารถอยู่กันได้ โดยไม่พูดจาด้อยค่ากันด้วยคำหยาบคาย
อืม
อยากให้สังคมดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อจะหมดวาระ
อืม อ่ะท่านผู้ชมเห็นยังไง